และแล้วฉันเองก็ได้รู้ความจริง
ของบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้องอยู่คู่กัน
ว่าสิ่งที่เคยตามไปเสาะหา
คงไม่ต่างอะไรครับ กับคุณเจนกับผมหรอกครับ
มันเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่อาจจะสัมผัสมันได้เลย
นานแค่ไหนเจนก็รอได้
ไม่มีจริง
เพราะแค่นี้
เห็นมีตัวตน
ก็ดียิ่งกว่าที่เจนคิดไว้แล้วล่ะ
ไม่อาจจะหาเหตุผลยิ่งคว้ายิ่งเหนื่อยยิ่งท้อใจ ที่อยากที่สุดตอนนี้ ต้องการแค่เพียงกิ่งไม้เพื่อจะเกาะให้อบอุ่นใจ เท่านั้นเอง หวังว่าเธอจะเป็นกิ่งไม้ ได้ไหมเธอ
<laughs> เอา อาเจงใจ หรือทำอะไรอ่ะ
ก็จัดของไหว้ให้ม้าไง
ใครบอกเลือ ว่าอ้วนจะไหวที่เนี่ย
แล้วม้าจะไหว้ที่ไหน
อั๊วขายบ้านบริษัททิ้งแล้วนะ
ทำไม
ก็เจ้แหละทำเจ๊ง อยู่ดีๆก็หนีไปเฉยๆไม่ยอมกลับมาทำงานแล้วใครรับผิดชอบ อั๊วเป็นหมอนะไม่ใช่นักธุรกิจ
แล้วบ้านนี้
บ้านหลังนี้มันหลังใหญ่ โทรมก็โทรมฝุ่นมันก็เยอะดูแลก็ไม่ทั่วถึง อั๊วไปซื้อบ้านแถวโรงพยาบาลไปละที่ติดมาก็ดูแลคนเดียวได้
แล้วมา
ก็อยู่กับเจ้ไง
อยู่กับอัวเหรอ ม้าเขาอยู่กับอัวเขาไม่มีความสุขหรอกนะ เขาอะรักลือเขาอยากอยู่กับลือ
จะอยู่ได้ยังไงอ่ะ บ้านหลังมันก็แคบ ห้องนอนก็มีพอแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้นแหละ อีกอย่างงานอัวก็ยุ่ง ไม่มีเวลาดูแลม้าหรอก
แต่ม้าเขาอยากอยู่กับลือนะ เขาอะรักลือที่สุด เอาม้าไปอยู่ด้วยเถอะนะ นะ
เจ้ ยังไงลูกสาวอ่ะก็เข้ากับแม่ได้ดีกว่าลูกสะใภ้นะเจ้ เจ้ดูแลม้าเถอะนะ ครอบครัวฉันน่ะไม่เหมาะดูแลคนแก่หรอก
แต่อาม่าเขาอยาก
เออ เจงใจ ลือหยุกพวกเหลียวนี้เลยนะวังนี้เป็นวังมงคอง ไปรีบไปจากโต๊ะเหลียวนี้เลย จะเลยไหว้อาเตีย นี่เดี๋ยวพอไหว้อาเตียแล้วนะเดี๋ยวอ้วนมีขนมเยอะแยะเลยอ่ะให้เจ๊นะนะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวอ้วนต้องไปแล้วนะมา คือ อ้วนจะพาครอบครัวเที่ยวฮ่องกงเนี่ยคงอยู่ไม่ทันไหว้เตี่ยหรอก
ม้าฉันเก็บข้าวของของม้ากองไว้ตรงนี้แล้วนะ
เจ้ ขนไปวันนี้เลยนะเดี๋ยวเฮียเล้งจะเข้ามาแล้ว ไปเถอะ
ไปลูกเสียเวลามากแล้วไป
มา
หมอสมพงษ์เขามาเสนอขายให้เฮียถูกๆเฮียก็ไม่อยากจะรับซื้อไว้หรอก แต่หมอสมพงษ์เขาบอกเฮียว่าถึงเฮียไม่ซื้อไว้ เขาก็ต้องขายให้คนอื่นอยู่ดี ถ้าเจนใจเป็นเฮียเจนใจก็คงทำแบบเดียวกัน
ค่ะ
มันก็ดีกว่าตกไปอยู่ในมือของคนอื่นไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะเฮียเล้ง ม้า เดี๋ยวเราลูกเตี่ยกลับบ้านแล้วนะ
นี่ว่าจะต้องอยู่บ้างนี่เหรอเนี่ยทำไมถึงได้หนีจากลือไปไม่พองเลยอ่ะฮะ เอ๊ะอาจารย์ลือจะจองเวรจองกรรมกันว่าไปถึงไหนกันอ่ะ
มา ทำไมอ่ะ ทำไม นี่อัวไม่ใช่ลูกหมาใช่ไหมเนี่ยฮะ อัวทำดีกับม้ามาตลอดเลยอ่ะ ทำไมม้าไม่เห็นความดีของอัวบ้างอ่ะดุด่าอัวทุกวันเลยอ่ะทำไมอ่ะอัวไม่ใช่ลูกม้าไม่ใช่ลูกเลยใช่ไหม
นี่นะ นี่นะพูดแล้วยังมาขึ้นเสียง ขึ้นเสียงกับอาม่าอย่างนั้นเหรอฮะนี่ระวังเถอะบาปกรรมจะขึ้นหัวบาปกรรมจะขึ้นหัว ไม่ได้เรื่องเลยนะนี่ระวังทำอะไรก็จะไม่เจริญไม่เจริญไม่เจริญ นี่นะจะทำอย่างเงี้ยให้อาม่าช้ำใจตายใช่ไหมให้อาม่าช้ำใจตายให้อาม่าช้ำใจตายใช่ไหม ฮะ พูดแล้วอ่ะ ยังจะมาจ้องหน้าอาม่าอย่างนั้นเหรอฮะ จะเอาใหญ่แล้วนะ อาเจงใจ ไปเลยไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ ฮะไปเลยอย่ากลับมานะ
แล้วนะครับก่อนนอนอย่าลืมปิดไฟปิดน้ำนะครับช่วยชาติประหยัดไฟด้วยครับ เอ๊ะ ใครวะ มานั่งอยู่นอกบ้านทำไมวะเนี่ย อุ้ย คุณครับ คุณ พี่เจนนี่หว่า พี่เจนครับ พี่เจนเป็นไรครับ พี่เจน พี่เจนร้องไห้ทำไมอะครับ ครับพี่ลุกขึ้นหน่อยครับ ใครทำอะไรพี่หรือเปล่าครับเนี่ย ลุกเถอะครับพี่ อุ้ยรองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยครับ พี่เจนครับผมว่าพี่เจนเข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับไปครับเข้าบ้านเถอะครับ